สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมเรือใบสีฟ้า หรือแมนเชสเตอร์ ซิตี้จะซ้ำรอยฤดูกาล 2024-25
สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์โทร 081-335-1942 และ 098-260-4335 และ Line ID @kta56
เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ 2 เกมของแมนเชสเตอร์ ซิตี้หลังกลับมาจากเบรกทีมชาติครับจบลงด้วยความพ่ายแพ้ ในเกมกับนิวคาสเซิลก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับ เกมที่เต็มไปด้วยความมัน ความดราม่าและคำถามที่ซิตี้จะต้องตอบให้ได้ว่า ปัญหาที่แท้จริงนั้นคือความเฉียบขาดเฉียบคมที่หายไป หรือว่ามาตรฐานที่ไม่แน่นอนของการตัดสินทั้งในสนามและ VAR มาต่อเนื่องกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ความพ่ายแพ้ต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 2-0 ที่เอติฮัดสเตเดียม แบบที่ดูเหมือนว่าจะหักปากกาเซียนครับ แต่หากดูกันตามความเป็นจริง ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความเปลี่ยนแปลงที่มากเกินไปในเกมนี้ครับ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นตัดสินใจปรับตำแหน่งปรับทีมยกชุดเลยครับ จากเกมที่แพ้ให้กับนิวคาสเซิลทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจจากทุกมุมโลกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อทีมนั้น drop เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ drop ฟิลโฟเดน drop รายาน แชร์กี้ drop มันทุกคนเลยฮะ มีแต่ตัวสำรองที่ถูกส่งลงไป ทั้งๆที่หลังจากจบเกมนี้จะมีเวลาพักถึง 4 วัน ก่อนที่จะเจอกับลีดยูไนเต็ด แน่นอนครับนี่มันคือเจตนาที่เรามองออกครับ มองได้อย่างชัดเจนว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตั้งใจที่จะเอาจริงเอาจังในพรีเมียร์ลีกครับ การเก็บตัวจริงไว้เล่นในพรีเมียร์ลีกเพื่อเก็บชัยชนะนั่นก็เพื่อจะขยับเข้าใกล้อาร์เซนอลเพื่อต่อสู้ในการชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นเอง แต่นั่นก็อาจจะเป็นความผิดพลาดที่ชัดเจนครับ เพราะว่าในทางกลับกันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนครับ เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับ และทำลายความมั่นใจของเจ้าถิ่นอย่างย่อยยับเลยครับ ทั้งรูปเกมที่จัดจ้านการเล่น pressing ที่ดุดัน รวมไปถึงความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญนั่นคือเปลี่ยน2โอกาสที่ยิงเข้ากรอบให้กลายเป็น2ประตูและเป็นประตูชัยที่สำคัญครับ แมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นอาจจะครองบอลได้ตามสไตล์ แต่การครองบอลนั้นไม่ได้แปลว่าคุณครองเกมได้ครับ เมื่อเจอทีเด็ดในจังหวะสวนกลับเร็วครับ คริสเตียนโคฟาเน่ครับ เปิดบอลอย่างแม่นยำให้กับอเลฮันโดกริมันโดครับ หลุดเข้าไปยิงอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ นำไปก่อน 1-0 ในขณะที่แดนกลางของทีมเรือใบสีฟ้าอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้ที่วันนี้ลงสนามครับด้วยเลโก้เลวิสก็ไม่สามารถทำเกมได้ จนครึ่งหลังเนี่ยเป๊ปก็ต้องส่งฟิลโฟเดนลงมาเติมความเข้มข้นเช่นเดียวกันกับปีกจรวดอย่างเจเรมี่โดกูก็ถูกส่งลงมาแทนออสการ์บ๊อบครับ รวมถึงการเติมความสดทางฝั่งซ้ายด้วยการใส่นิโก้โอเลลี่ลงไปเติมเต็มแทนที่ของรายานเอสนูรี่ที่ยังไม่ฟิตดีครับ ในขณะที่ทีมเรือใบสีฟ้ากำลังเร่งเครื่องตามตีเสมอ แต่สถานการณ์นั้นกลับแตกต่างออกไปเมื่อทีมเยือนมันนำห่างออกไปเป็น2-0ครับ นาทีที่ 54 ครับ อิบราฮิมมาซาเปิดบอลให้กับแพทริกชิคครับ ชิงจังหวะเหนือนาธานอาเก้มงเข้าประตูไป จุดนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่านาธานอาเก้นั้นเหมือนจะดีไม่พอสำหรับการเป็น 11 ตัวจริงอีกต่อไปแล้วครับ เชื่อเหลือเกินว่าถ้าจังหวะนี้เป็นยอสโก กวาดิโอนก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ 20 นาทีของครึ่งหลังผ่านไปครับ หลังจากเกมที่มันไม่ได้ดีขึ้นแถมยังถูกประตูขึ้นนำซ้ำนำห่างออกไปเป็น 2 ประตูครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็จำเป็นต้องส่งเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ลงสู่สนามครับพร้อมกับรายาน แชร์กี้ตอนนี้ถือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเดินเกมรุกได้อย่างสนุกดุดัน แต่ทว่ามันเหมือนจะไม่ทันการซะแล้วครับ เมื่อทีมเยือนนั้นเล่นในเกมของตัวเองได้อย่างแน่นอนตั้งรับหนาแน่น อย่างเดียวที่พวกเขารอนั่นก็คือรอให้เวลานั้นหมดการแข่งขัน การจัดระเบียบเกมรับอันยอดเยี่ยมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับส่งผลสำคัญให้พวกเขานั้นควรที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ และกลายเป็นทีมจากเยอรมันทีมแรกครับที่เอาชนะในเอติฮัดสเตเดียมได้ นับตั้งแต่บาเยิร์นมิวนิกเคยทำเอาไว้ครับในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั่นแหละครับในปี 2013 และนี่คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่100ของเป๊ปในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก่อนหน้านี้ครับทำทีมมาแพ้ 19 เสมอ 19 แล้วก็ชนะ 62 เพียงแต่ว่าในนัดนี้นัดที่ 100 ครับเขาเป็นผู้จัดการทีมคนที่ 3 ในเกาะอังกฤษที่ทำได้ต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากอาร์แซน เวนเกอร์ของอาร์เซนอลที่น่าเสียดายก็คือผลการแข่งขันทำให้นัดที่100ไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะ ความพ่ายแพ้นัดนี้ทำให้ซิตี้ยังอยู่ในอันดับท็อป 8 ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่นัดสำคัญคือนัดต่อไปครับคือการต้องบุกไปเยือนเรอัลมาดริดในวันที่ 10 ธันวาคม ซึ่งอาจจะเป็นเกมที่ตัดสินอนาคตในรอบเพย์ออฟได้เลย ทีนี้ครับหากมารวมความพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดต่อนิวคาสเซิล ที่เราอาจจะโฟกัสกันที่ผู้ตัดสินนั้นเป่าไม่เป็นใจครับรวมไปถึง VAR ที่ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีประเด็นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการสกัดของฟาเบียนแชร์ที่เข้ามาแท็กเกิลฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนนั้นยิงออกไปแล้วบอลนั้นหลุดกรอบแต่ว่าหลังจากที่ยิงทันทีฟาเบียนแชร์ก็สกัดทันทีอยากถามว่าจังหวะนี้หากถามเพื่อนๆมันเป็นจุดโทษหรือเปล่าครับ 2. มาลิกเทียวหรือมาลิกเจ้าเนี่ยครับ มีการแฮนด์บอลนะแต่ว่าก็ไม่โดนพอไม่โดนเสร็จแล้วผลประโยชน์ก็ตกอยู่ที่นิวคาสเซิล เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับและอีกเรื่องสำคัญก็คือประตูของฮาวิบาง จากการเช็คออฟไซด์จากการเช็ค VR กว่า 5 นาทีครับนั่นคือสิ่งที่มันยืนยันชัดเจนว่ามันไม่ได้ตัดสินง่าย มาตรฐานมันเป็นยังไงครับตรงเนี้ยมันคือคำถามครับไอการที่จะโดนผู้ตัดสินอยู่คนละข้างเนี่ยเป็นเรื่องปกติทุกทีมต้องเจอครับแต่วันนี้มันดันเป็นวันที่ไม่อยู่ข้างนิวคาสเซิลขออภัยไม่อยู่ข้างแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยอีกหนึ่งจังหวะคือจังหวะของดอนนารุมม่าที่ถูกผลักครับ ตั้งแต่ดอนนารุมม่าย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเจอปัญหานี้บ่อยมากโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีก เหมือนจังหวะที่กระแทกกระชั้นกันในกรอบเขตโทษเนี่ยเขาพ่ายแพ้กับฝั่งตรงข้ามตลอดและวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง รูเบน ดีอาร์ตก็เหมือนจะออกมาปกป้องครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วพวกเราที่โดนจับผิดบ่อยมากแต่ทางกลับกันครับผู้รักษาประตูถูกผลักออกจากตำแหน่งแต่กลับได้เล่นต่อ ถ้าหากมันเป็นกฎใหม่ก็ขอให้บอกมันอย่างชัดเจนครับให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นออกมาเรียกร้องแต่ความเป็นจริงเลยที่หลายคนพูดถึงก็คือว่าแทนที่จะหาว่าใครเป็นฝ่ายผิดต้องดูหรือเปล่าครับว่าทีมตัวเองนั้นมีจุดอ่อนอะไร นี่คือฤดูกาลที่แย่ที่สุดของกวาร์ดิโอล่าเลยครับในรอบ 12 ปีนะแพ้ไปแล้ว 4 นัดจาก 12 เกมแรกไม่ใช่เรื่องโชคไม่ใช่เรื่องของกรรมการครับเป็นเรื่องของโครงสร้างหรือเปล่าสำหรับเกมนิวคาสเซิลมันคือเรื่องผู้ตัดสินนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วความผิดของตัวเองก็คือการพลาดโอกาสง่ายๆ โดยเฉพาะเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นั่นแหละครับหลุดไปช่วงต้นเกมยิงหลุดเสาออกไปยิงใส่นิกป๊อปโดนปัดโมงก็เบาเกินไปประตูของฮาแลนด์นั้นหยุดรออยู่ที่ 99 ประตูในพรีเมียร์ลีกยิงอีกลูกหนึ่งจะได้ 100 ครับมันไม่ได้ครับเรียกว่าในเกมนิวคาสเซิลฮาแลนด์ทำประตูที่100ไม่ได้ ส่วนในนัดที่เจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป๊ป กวาร์ดิโอลาเก็บชัยชนะในเกมที่100ไม่ได้เช่นกันถามว่าตอนนี้มันพูดได้หรือยังว่าซิตี้นั้นพึ่งพาฮาแลนด์มากเกินไป หากวันหนึ่งเขายิงไม่ได้ใครจะรับบทบาทที่เป็นฮีโร่แทนครับผู้เล่นซิตี้ตอนนี้8คนยิงได้คนละลูกไม่มีใครยิงเกิน1ประตูเลยครับมีฮาแลนด์คนเดียวเลย ถามว่าถ้าไม่มีฮาแลนด์แล้วจะไปยังไงกันต่อ จากเกมพรีเมียร์ลีกสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือพอฮาแลนด์ไม่ยิงก็คือทีมไม่ชนะครับ ยิ่งเล่นไปยิ่งหมดลุ้น จากถล่มลิเวอร์พูลได้ก็สามารถแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคาบ้านได้เช่นกัน นี่ไม่ใช่มาตรฐานของทีมที่เล่นเพื่อลุ้นแชมป์ สิ่งดีๆที่กำลังดูเหมือนว่าซิตี้กำลังกลับเข้าสู่เส้นทางการไล่ล่าแชมป์เมื่อวันที่ถล่มลิเวอร์พูล 3-0 กลายเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆทันทีครับหลังความพ่ายแพ้ใน2นัดล่าสุดการแพ้ติดต่อกันใน2เกมมันอดคิดถึงฤดูกาลก่อนไม่ได้เลยครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ กำลังเดินทางย้อนรอยเดิมของตัวเองในซีซั่นก่อนครั้งฤดูกาลที่พังทลายครับ หากเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังไม่สามารถแก้ปัญหาที่ยังคงไร้คำตอบ ฤดูกาลนี้อาจจะจบเร็วกว่าที่หลายคนคาดคิดก็เป็นได้ครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆสาวกเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันหน่อยครับหากคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์ 1 ทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ